ใครมือหนึ่งใครมือสองเนี่ย
เดี๋ยวคุณศิวัฒน์ครับ เออเนาะเดี๋ยวลองดู
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาผมน่าจะมือหนึ่งนะจริงๆด้วยวะ
เดี๋ยวผมขอลองกดมั่งได้ไหม
เอาทำไมมันกดได้ด้วยวะ
ผมก็กดได้ด้วยแบบนี้
เดี๋ยว easy easy 7ตัวก่อน
easy พอแล้วครับผม ครับ
เอา easy
มันมีสูตร30ตัวไหมเนี่ยภาคนี้มีนี่ครับ
ไม่แน่ใจนะครับ
แต่ผ มจำไม่ได้ว่ากดยังไงเห็นคุณสุเมธ เขาโพสต์อยู่อ๋อโอเคมาครับลุยกัน
เอาลองดูที่ปุ
ลองดูด้วยว่ามัน่
มจะมั่วไหม
สุดน้ำ
<laughs>
มันจอยหนึ่งเหมือนกันนี่นะ
โอ้โห เอาไม่ใช่กดจะไปเอา ผมเป็นตัวสีแดงอ่ะ
อ๋อคนเป็น host เป็นจอยหนึ่งสินะ โอเค
โอเคเอาปุ่มผมสลับกันเล็กน้อยไม่เป็นไร
ผมรู้สึกมันกระตุกนิดหน่อยนะ
ไม่หน่อยนะ <laughs>
อ๋อเหรอ
ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
พอได้นะครับโอเค
เอาคนละอันคนละอัน
แล้วทำไมมีปืนเอสอย่างนี้เนี่ย โอเค
<laughs> หมอบแทบจะพร้อมกันเลยเว้ยเอาให้ไปเอา
คุณศิวัตร
เอาเลยครับเอาเลย
ปืนเฮด
โอ้ยอยู่ไกลจังโอเค ผมจะเน้นทำ damage
เหรอครับมันต้องเปลี่ยนปุ่มรัวๆใช่ป่ะ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนปืนรัวๆ
เปลี่ยนปืนครับผม
อ๋อ
ก็
สามเหลี่ยม
คุณเอ็นก็
คุณศิวัตรใช้คีย์บอร์ดจริงเหรอเนี่ย
จริงครับทำไมเหรอ
คล่องจัง
<laughs>
โอ้
เอ้ย
ถึงกับโอ้มาจากไหนอ่ะ
<laughs> หมอคู่
อ่า
อีกแล้ว
โอ
<laughs> มันตอบสนองไม่ทันนะครับผม
เคโอเค
ใครขี่
อ๋อ
ขึ้นไปขี่
พี่
เองก็ได้วะ
เอาผมเองอ่ะเอาคุณศิวัตรไป
ระวังข้างหลังนะ <laughs> นั่นไงเฮ้ยเกือบ นี่
จะบ้าอ่ะ มันกระตุกอ่ะแบบว่า เหมือนคาดเคลื่อนไปหนึ่งวิอ่ะ
ครับนั่นแหละ เอาไปออกแล้วเอาขี่แทน เฮ้ยรถถังเหยียบตาย
เฮ้ย
รถถังเหยียบตายอีกแล้ว
ขอโทษครับเดี๋ยว
ไม่ต้องขี่แล้วไป ตายแล้วรถถังเหยียบตาย
ไม่ได้ตั้งใจครับ
เอ็นสบายใจเลย
มันมีระเบิด
เอามีบาเดียไปก่อนเลย ผมไม่มี
เอาครับไป
เอา
เอ้า
บาเดียหมด
หมดเมื่อไหร่มันโอ้ยโอ้ยเอ้ย
เอา นะครับจะผ่านด่านแรกหรือไม่ เอาจะปืนเอวมามุมมุม
เอาเลยครับ เดี๋ยว รวมโอ้ยโห
เอ้ยยากจังวะ เกือบ ไม่เอา
อ้าวลืม
โอเคได้ ผมว่าเราโอเวอร์แถวนี้แหละ
ผมก็มั่นใจ มันพอเล่นได้อยู่ครับแต่รู้สึกมัน delay นิดหน่อยๆอาจจะตรงนี้ละมั้ง
ร
โอ้ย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 
อถอย ระเบิด
เออ
ผมระเบิดแล้ววิ่งตามมาเลยนะ
นำไปเลยครับผม อ้าว
เอื้อ มอกผมทำไมเหลือ2ตัววะเนี่ย
โอเค
<laughs> วิ่งมาพร้อมกันแต่
ให้ความมาก
คุณเด่นตาย เอ้ยแหลก
อ่า
เอากดผิด
แหลกนิดหน่อย
จะกดยิงระเบิดออก เฮ้ย อ้า มอก เฮ้ยมอก <laughs> ถึกไหมไม่ถูก เฮ้ยโอเค โอ้โหเหลือตัวเดียวนะครับ เซียนมาก
ปืนถ่วง เร็ว เออ สองกับหนึ่งตัว ยิงข้างล่างอย่างเดียวเหรอครับหรือว่าช่วยกันยิงข้างบนข้างล่าง
ข้างบนมันไม่ต้องยิงอ่ะครับ
เอ้า
ยิงแค่แมงเนี่ยยิงแค่แมงเนี่ย
เอาเหรอครับเออ แค่แมงเนี่ย
โอเค <laughs> รอด
โอ้ยนึกว่าแค่ด่านแรกไม่ผ่านซะแล้วจะบ้า
<laughs> ผมเหลือชีวิตเดียวเนี่ยนะ
เออ
โคตรเศร้าเลย <laughs> เฮ้ยใครได้อัพผมได้ด้วย โอเค
เฮ้ย
เอาตรงนี้เกิด
มัน เอาครับ
จุดเดียวกันไหม
ไปไหนไปด้วยได้ไหมเนี่ย
มานี่ข้างบนข้างบน
นึกว่าจะจอดแค่ด่านแรกซะแล้ว
ผมจอไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อผมบน โอ้ย
<laughs> หมุนติ้วเลย
โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ
เฮ้ย
โอเค
กระตุกอ้าวอ้าว
เอ้ยหมอก
โอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่เกือบหล่น รอเลยครับ
ไฟเออร์ ยิงไม่โดน
เอ้ยแหลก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 บ้า
เอาปืนไหมเอาไม่มีปืนระเบิด
เอาระเบิด
เอากำตันตันตัน
เออ อุ้ยเกือบไป ยังกระตุกไหมครับคุณ Zhevass
ไม่แล้วครับโอเคอยู่เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
อยู่ ขอปืนแล้วกันอุ้ย
อ่ะนิ่งนิ่งนิ่ง
เอ้ยกระตุกอ่ะ
ทางไหนวะทางนี้ โอ้โหระเบิด แล้ว
สามลูกทีลูกเดียว
วิ่งไปไงเนี่ยตรงไหนเนี่ยนี่นะ
เอาเลยครับ ไอ้นี้มันเดินไปได้เลยไหมโอ้เดินได้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์บอส
โอ้
<laughs> บอสนะครับถอย
เอา แล้ว
วิ่งหนีมันอย่างเดียว
แล้วไงต่อครับเนี่ยโอ้ย
ถอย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 
โอเค
มันอยู่ไหนอะผมหาบอสไม่เจอ บอสหาย บอสหาย
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
หายไปไหนวะ
โอ้ย เดี๋ยว
ผมไม่เจอบอส คุณเอ็นสุด
มัน ผมกำลังบู๊อยู่ครับ
คุณเอ็นสด
มาละ
สดอยู่คนเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยแบบนี้หมอบ
เออ
โอเวอร์แล้ว ความหวังหมู่บ้าน ความหวังหมู่บ้าน หมอบ
ว่ามันมีการพุ่งแดดอย่างนี้มาด้วยเหรอ
ถอยครับถอยหนีออกจากมันที
เอ้ยยังมีอีกตัวเหรอ เหรอครับ
นั่นแหละยิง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 ถอยถอยเอา ถอยเลยครับทางไหนก็ได้ ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน
เอาเอาเอาไม่อึดจังวะ โอ้
<laughs>
แต่ผมยอม game over แล้วกันนะครับผม
โอ้กลับ งั้นถ้าเหลือ ดูก่อนว่าจะได้อัพไหมด่านหน้า
อ๋อจะเย็บตัวได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ไม่ได้ <laughs> โอเวอร์เลย
ผมเปิดเสียงเกมมันดังจังนะเดี๋ยวลดเสียง
เสียงเพลงทางคุณหรือทางผม ผมหัวเราะดังไปไหมเนี่ย
ไม่ครับพอดีผมตะโกนดังไปไหม
<laughs> โอเคครับพอดีอยู่ จะฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ครับใช่ไม่ไหวอยู่แล้วครับขนาด อ้อเอือเอือเอือ
ดูซิเราจะไปกันได้สัก ด่านไหน
30ตัวมันกดยังไงเนาะ
เย่
อ่ะ ปืนก่อนครับ โอ้
มอก
อ่า
เฮ้ย
นำไปเลยครับคุณ Zhevass ไปเลยไปเลย เฮ้ย
<laughs> ตรงนี้นะครับยิงเรื่อยๆนะครับ
เอ
มันจะไม่ทำอันตรายเรานะครับมันจะเอาเราขึ้นไปบนสุดจอ
ยิงเรื่อย
<laughs> แล้วเราก็ตาย
ๆโอเคครับไปแล้ว โดนลูกเดียว
ตรงนี้โอ้ตายแล้วปืนไฟก็ไม่มีปืนซีก็ไม่มี
เฮ้ย
ไม่กอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แลกแลกแลกโอ้ย นี่เกาะไปยิงตรงกลางใช่ไหมครับ อ้าว
โดดใส่มันสิ เอาตายคู่เหรอ เอากำตะกี้ผมตายด้วยเหรอ
ครับใช่ครับ
อะไรวะ
เดี๋ยว เอามาอุ้ยกระโดด ผมยังพอจำได้นิดหน่อยนะ
แหลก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 
แลกแลก เนี่ย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ทำไมต้องบางช่วง
แหลกช่วงไหนไม่แหลกแหลกช่วงนี้
โอเค เดี๋ยวแป๊บ หายแล้วหายแล้วอ่ะ
ทรมานยิ่งไป
ทรมาน เฮ้ย โอ้ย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 จอตูดไอ้บ้า
เอ้ยพังแล้ว
โอ้ย
ล่วงแล้ว
จะไปก็ไม่บอก
โอเคปืนเอสเอาเลยเอาเลยเอาไม่โอ้กำ
โอเคครับ อ้าว
ผมอยากได้ปืนสี่ ตายแล้วบอสตัวนี้นะครับ
ผมอยากได้ปืนเอส โอเค
อยู่เกาะกับผมไว้ ฟิวชั่นกับผมเลย
โอเคอ่ะอยู่ ฟิวชั่น โอ้ย
เอ้ยทำไมผมเดินเองอะ
โอ้
เฮ้ยทำไม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเริ่มไม่ใช่ละ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มันช้าเกินไปแล้ว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมยิงเองอีกต่างหากเฮ้ยไม่ใช่ละ
อ๋อ มันปรับปุ่มเอ้ยมันปรับ
ตัว
จอยหนึ่งจอยสองได้
เอ้าปรับยังไงอะตาย
ผมเป็นจอยสองแล้วครับ
ผมเป็นจอยหนึ่ง เอ้าทำไมอะ เอ้ยงงนะเนี่ย
ไม่ผมไปกดปุ่มคีย์บอร์ดอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ไปโดนปุ่มหนึ่งมันปรับเป็นสลับจอยหนึ่งจอยสองได้
หลบนะครับผมอันนี้
โอ้โอ้
แหมล้อเล่นล้อเราเล่นอีก
อึส โอเคตอนนี้ผมจอยสองใช่นะ
หมอกแล้ว เอ้ย <laughs> เฮ้ยผมยืมตัวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้ยืมไม่ได้แล้วมันต้องมีสองตัว
โอเค
ขึ้นไปเลยครับกระโดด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 
อ๋อเหรอครับ ไป
เฮ้ยเกือบ
อุ้ยเกือบโดน
เฮ้ยไม่ทันนะ ทำไมผมตายก่อนตลอดวะเนี่ย
ทำไมบอสเยอะจังฉากนี้ เฮ้ย
ผมว่าเราได้เล่นใหม่แน่เลยว่ะ
เดี๋ยวครับดูก่อน
ถอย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 
นั่นไงครับ
กำ
ทำอะไร ยังไม่ตายครับ โอ้โอ้แม่เจ้า
เรียบร้อยได้เล่นใหม่แล้ว เอ้ยเอา
โอเคตอนนี้คุณ
ดูสิ
Zhevass เป็นจอยหนึ่งนะครับ
ครับครับโอเค ตะกี้สับสนทางเพศ <laughs> ใช่ไหมวะโอเคจอยหนึ่ง แอป
ไป
โอ้มาโผล่ตรงนี้เลยเหรอ มาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงผมนี่ โอเค
แล้วยิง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 
นี่ประมาณนี้
ตายเร็วจัง
<laughs> เอามีบาเรียเอาไหม
เอาครับผม
มีทรายนะครับยิงยิงยิงอย่างเดียวโอเค ทำไมคนมีบาเรียไม่นำหน้าวะ
ไอ้คนไม่มีบาเรียนำหน้าซะงั้น แล้วนี่ยังไงครับโอเคครับขอร้องอย่าดึงฉาก
เฮ้ยล่วง
จะมีการดึงฉากเกิดขึ้นไหมเนี่ยเอามา
เอาไปเอาเลยครับ
เอสครับเป็นเอส
เฮ้ยแหลกแหลก แหลกแหลกแหลกต้องยืนอยู่เฉยๆ
ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอ้ยเอ้ย โอเค
อึช
เอ้ยแหลก เดี๋ยวยืนอยู่เฉยๆก่อนมันแหลก
โอ
เฮ้ย้ เกือบ
บวกนั้น มันมีกระตุกช่วงหนึ่งไอ้บ้า
ไม่รอด เอ้ย เอาเลยครับเอาเลย
พอนะครับ และตัวนี้ทำยังไงเนี่ยกระโดด โดด Terminator
โอเคมาเอาเหลืออีกเหลืออีก
โอ้ย
เกือบมาอยู่ตรงนี้นะครับสลับปืนยิงได้ไหมเนี่ยถือจอยเนี่ย
ปืนยิง
อ่ะอย่าสิ
เอา
ถ้าเรายิงมันไม่ตายมันมีอะไรออกจากปากก็กระโดดลงเลยนะครับ
สลับปืนยิงรัวๆอ๋อ
โดดลงเลย
เอ้า
ไม่ทันแล้ว
ลงก็ไม่บอก
มันเป่าไฟแล้ว
ตายเลย เอาครับ
นี่เอาตาย
ผ่านพอดีเลย
โอ้สุดยอด
โอ้ยคุณ Zhevass ไม่ตายเลยอ่ะเทพเทพเทพ
อ้าวแหลกเปลี่ยนฉากยังแหลกเลย
นายอัพด้วย เฮ้ยเหนื่อย
โอ้ผมเหนื่อยหัวเราะ
มีโอ้เพิ่งเคยมาเล่นมาถึงฉากนี้นะเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ย
ยืนยิงครับผม
เอายืนยิง
หลบระเบิดครับหลบระเบิด เอาตายคู่เลยเหรอ
แล้วผมโดนอะไรตายเนี่ย
ระเบิดครับมันจะมีตัวปาระเบิดมาให้เรากระโดดเอ้า
อ๋อ
โอ้แล้วแม่งโดด
แล้ว มันมาแหลกอะไรตอนนี้เนี่ย
เป็นอย่างนี้เนี่ย โดดครับโดด
กระโดดสินะโอเคกระโดด
โดด
กระโดด
หมอกไม่ทัน
มันหน่วง
คุณเก็บตัวข้างบนได้ไหม ผมจะเก็บรถถังข้างล่าง
โอเคผมเก็บข้างบน
อ้าวโอเคคราวนี้ก็จะเจอ
อ่า ทำไมแหลกจังวะ
ยาน ผมว่าเราแคสกันต่อคงจะลำบากน่าดู
โอ้ย เออครับ
อุ้ยปืนเฮดไม่เอา ไม่กอด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบ ผมได้ปืนอะไรเนี่ยเอาปืนเอฟ
มาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้
ปืน F
ทำไงครับ
มาอยู่ตรงนี้ครับไม่ต้องยิงอยู่เฉยๆเหมือนผมนี่
เอ้า งงเลย เผาไปเผาไป
ยิงไอตัวสีดำครับ โอเค
เออเอ้า โหดซะอย่างนั้น
ไม่เป็นไรได้ปืนเฮดก็ดีไปอย่าง เอ้าโอ้ยกำเปลี่ยนปืนไม่ทัน
ยิงยิงยิง ยิง โอ้โอ้โอ้ยมันพุ่งมันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะ
ยืมตัวไหมครับ
เอาไม่เป็นไรครับ ให้มันที่ปลอดภัยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยยืมครับ
ผมว่าตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้ว
อ๋อไม่ได้สินะคนเดียวมัน ยืมยังไงครับเนี่ยคุณศิวัตร
ไม่แน่ใจครับไม่รู้กดปุ่มยิงหรือปุ่มอะไรไม่รู้ผมเห็นเขายืมได้อยู่
กด A กด A
เอ้ยโอเค
กระโดด
ยิงแบบผมได้ไหม
อะไรเนี่ยเกาะ
ยิงแบบผมได้ไหม มันมาแล้ว
เอ้า มึงมาจากไหน
โอเค ผมถ้า over นี่ก็ over แล้วล่ะหมดนะครับผม
เหรอครับแล้วนี่อะไรเนี่ย
missile
หมดเลยใช่ไหมครับต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
ก็คงได้จบการ cast ด้วยเพียงเท่านี้
โอ้วอด
ระวังครับระวัง
โอ้ โอ้ missile โทรทำลายได้สินะ
หมอก ครับผมใช่เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย โอ้ยใครโทรมาเนี่ย ใครโทรมาตอนนี้ ไม่รับ
รับก่อนก็ได้ครับ
หมอก
ยืมไม่ได้เลยนะ
โอเค เออ
โอ้
โอเคครับไม่เป็นไรจบไปแล้ว
ช่วยไปแล้วหนึ่ง
ไม่โทรมาวันนี้
ทำไมหลังๆมันแหลกบ่อย ไม่ผ่านครับผม
โอเคครับเฟล โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณ ensofa มากนะครับที่
ก็สรุปว่าไงครับคุณศิวัตรการเล่น
มาร่วม cast อะไรนะครับ
สรุปว่ายังไงครับแหลกไหมครับ
แหลกครับแหลก
กระตุกไหม แหลกสัสๆเลย
ถ้าเกมที่ซีเรียสแบบนี้นี่รู้สึกว่าจะไม่รอดนะครับแต่ถ้าเกม ฮาฮาอย่าง Bomberman หรืออย่างอะไรที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ
แบบ
ก็จะโอเคอยู่จะเป็นการ cast ที่สนุกอยู่
เกมแบบ ที่ไม่ต้องแบบเร็วๆมากๆน่าจะรอด
ครับผมใช่ โอ้ยใครโทรมาเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
ฮัลโหลครับ
ครับได้ครับ
อยู่ห้องอยู่โรงพยาบาล
ลองผ่าน
โอเคครับเราคุยกันถึงไหนแล้ว
ถึง ว่าการเล่นมันกระตุกแหลกหรือว่า อะไรยังไงมั่งในการ test ออนไลน์เนี่ยครับ
โอ้แหลกมากครับไม่ไหวแบบนี้ <laughs> บอกเลยไม่ไหวเลยนะครับผม แอโอเคเรา
ไม่ผ่านนะครับ
มาจบคลิปกัน ดีไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ผมว่าก็พอเล่นได้อยู่นะแต่ว่า ตายรัวเหลือเกิน
<laughs> มันแหลกเกินนะครับผม อ่ะโอเคครับคุณ ensofa ถ้างั้นก็แค่นี้แหละ
น่า โอเคครับขอบคุณมากครับที่มานั่งแชทนั่งเล่นกัน
ครับผมครับครับโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยว กันออกเลยนะครับผม
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับเย้โอ้โหยากมากเลย <laughs>